วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเขตพื้นที่บ้านสระพระค่ะ หมู่ที่สาม ตำบลสระพระ อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องเนยค่ะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเขตพื้นที่บ้านสระพระค่ะ หมู่ที่สาม ตำบลสระพระ อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็นะคะวันนี้หนูจะมานำเสนอที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ติดกับถนนลาดยางนะคะ มีความกว้างนะคะ สองช่องจราจร รถยนต์สามารถสวนทางกันได้สะดวกสบายค่ะ ส่วนหน้ากว้างของที่ดินนะคะ ที่อยู่ติดกับถนนนะคะ ก็จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรค่ะ ยาวลึกหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ สิบสี่ ไร่ สอง งาน หกสิบ ตารางวาค่ะ เจ้าของนะคะเสนอขายยกแปลงในราคาไร่ละ สามแสน บาทเท่านั้นเองค่ะ ที่ดินผืนนี้นะคะ ปัจจุบันเป็นที่ไร่ค่ะ หากท่านใดนะคะ สนใจก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยที่จะปลูกพืชไร่พืชสวน ปลูกไม้ยืนต้นนะคะ หรือจะทำบ้านพักอาศัย บ้านสวนนะคะ หรือจะซื้อ ไปแล้วก็จัดล็อกแบ่งขายก็ได้นะคะ หรือจะซื้อเก็บไว้ให้กับลูกกับหลานก็ย่อมได้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ไฟฟ้าและประปาพร้อมเลยค่ะ ส่วนเพื่อนบ้านนะคะ ก็จะอยู่ติดกับที่ดินของเราเลย ถนนลาดยางเส้นหลักหมายเลข สองศูนย์ห้า นะคะ หรือถนนสุรนารายณ์นะคะ ก็อยู่ห่างจากตัวที่ดินของเราไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ และอยู่ห่างจากเทศบาลตำบลสระพระ และที่ว่าการอำเภอพระทองคำนะคะ ประมาณ ห้าร้อย เมตรถึง หกร้อย เมตร แค่นั้นเองนะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมานะคะ ประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตร อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครนะคะ ประมาณ สองร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรค่ะ ก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่มีประวัติน้ำท่วมแน่นอนค่ะ เนื่องจากอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ ถึง สองร้อย เมตรเลยทีเดียวค่ะ ก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าท่านใดนะคะที่กำลังสนใจที่ดินเหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนนะคะ หรือจะจัดล็อกแบ่งขาย ที่แปลงนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านนะคะ พร้อมเลยนะคะ เอกสารสิทธิ์ก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ เนื้อที่ สิบสี่ ไร่ สอง งาน หกสิบ ตารางวานะคะ เจ้าของเสนอขายยกแปลงในราคาไร่ละ สามแสน บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็หากท่านใดนะคะ สนใจสามารถเดินทางนะคะ มาชมที่ดินได้ด้วยตนเอง ทางเราก็ได้แนบพิกัดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้ว หรือจะโทรมาสอบถามเกี่ยวกับที่ดินนะคะ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ค่ะ หรือจะเพิ่มเพื่อนแอดไลน์นะคะ เพื่อขอดูโฉนด ก็สามารถแอดได้ที่ ไอ ดี แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้า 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 สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณนะคะ